เรียนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ มาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในหัวข้อเรื่องของสังยุคนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าสังยุคเนี่ยความหมายของมันคืออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเอง การหาค่าสังยุคเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหาค่า ตรงกันข้ามนะครับ หมายความว่า สังยุคเนี่ยก็คือ เราจะต้องทำตัวส่วนนะครับ จากโจทย์อันนี้ก่อนก็ได้ จากโจทย์เนี่ย นะครับ ข้อสังเกตที่เรียนต้องสังเกตก่อนก็คือว่าการหาค่าสังยุคนะครับ เราจะหาค่าตัวที่เป็นตัวส่วนข้างล่างตัวนี้ นะครับ สังยุคส่วนมากเราก็จะเป็น ให้โฟกัสตรงที่ตัวส่วนข้างล่าง นะครับ ให้โฟกัสที่ตัวส่วนข้างล่าง ตัวข้างบนนะครับที่เป็นตัวเศษเนี่ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับช่างมัน แต่ว่าการหาสังยุคเนี่ยก็ให้โฟกัสอยู่ที่ตัวส่วนข้างล่างนี้เท่านั้น นะครับ ทีนี้พอเราโฟกัสตัวส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการหาค่าคือเราก็เอาตัวส่วนนะครับ ตัวส่วนตัวนี้ นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้เป็นตรงกันข้าม นะครับ แล้วก็คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับ อันนี้เรามาดูตัวอย่าง เนาะ วิธีทำ นะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ตัวนี้นะครับ1ส่วน รูท3บวก2ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครูบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า ให้โฟกัสอยู่ที่ตัวส่วนข้างล่างถูกไหมครับ ก็คือตัวนี้ ถูกไหมแล้วก็อะไรครับ แล้วก็ ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมาย ถูกไหมครับ ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามของตัวนี้ข้างล่างให้เป็นตรงข้ามก็คือรูท3ใช่ไหมลบนะจากบวกก็กลายเป็นลบ รูท2อย่างนี้ นะครับ แต่ทีนี้เวลาเราคูณเนี่ย อันนี้คือคูณเข้านะการหาสังยุคก็คือการคูณเข้า นะครับ เพราะฉะนั้นการคูณ เพราะฉะนั้นเราต้องคูณทั้งเศษและส่วน เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราคูณเราต้องคูณทั้งเศษและส่วน เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีนิดนึงนะ ให้มันเข้มนั่นหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราคูณเนี่ยเราต้องคูณทั้งเศษและส่วน เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นรูท3รูท3ลบ2ใช่ไหมเราก็ต้องคูณตัวข้างบนด้วยนะครับ แบบนี้เป็นต้น โอเคไหม โอเคไหม ทีนี้ค่าที่ได้นะครับ ค่าที่ได้เราก็จะได้อะไรครับ1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอง1คูณรูท3ลบรูท2ก็ได้1ก็ได้รูท3ลบรูท2โอเคไหมครับ ทีนี้ ตัวล่างๆเห็นไหมครับ ตัวข้างล่างมันจะเกิดจาก2ตัวนี้คูณกัน เห็นไหม2ตัวนี้คูณกัน เพราะฉะนั้นเองรูท3บวกรูท2นะครับ คูณกับ รูท3ลบรูท2นักเรียนจะสังเกตไหมว่าเครื่องหมายมันต่างกันแค่เครื่องหมาย เห็นไหมครับเป็นบวกกับเป็นลบเห็นไหม เพราะฉะนั้นเองตัว รูท3ก็คือรูท3เหมือนกันรูท2ก็คือรูท2เหมือนกันต่างกันแค่เครื่องหมาย ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผลต่างยกกำลังสอง โอเคไหมครับผลต่างยกกำลังสองผลต่างยกกำลังสองเป็นแบบนี้ครับ ผลต่างยกกำลังสองเป็น ก็คือหน้ายกกำลังสอง นะ ลบหลังยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ หน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบหลัง เห็นไหม เพราะฉะนั้น ถ้าครูเอามาเขียนถูกไหมครับมันก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ ก็รูท3บวกรูท2เห็นไหม แล้วก็รูท3ลบรูท2เห็นไหมครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ง่ายมาก เพราะฉะนั้นการหาสังยุคมันก็คือการเอาสูตรของหน้า กำลังสอง ลบหลังกำลังสองนี่แหละเขาเรียกว่าผลต่างกำลังสองให้เรียนเทียบ อะไรคือหน้าครับ หน้าคืออะไร ลองสังเกตหน้าคืออะไรครับ จากโจทย์อันนี้ครูเรียกใช่ไหม หน้าคืออะไร หน้าก็คือรูท3เห็นไหมเนี่ยหน้าคือรูท3หลังคืออะไรครับหลังคือรูท2เห็นไหมครับหลังคือรูท2เห็นไหม หลังคือรูท2เพราะฉะนั้นเราก็เอามาเทียบเคียงอ๋อเทียบเคียงหน้าก็คืออะไรครับหน้าตัวนี้ก็คืออะไรรูท3ยกกำลังสองเห็นไหมตามสูตรลบ อะไรครับหลังคืออะไรหลังคือรูท2ก็ รูท2ยกกำลังสอง เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็ยกตัวนี้ข้างหลังเนี้ยลงมาเลยเพราะว่าตัวนี้เห็นไหมครู เนี่ยที่ครูอธิบายเนี่ยคือตัวนี้ นะครับเราก็ยกลงมาเลยนะยกลงมาข้างล่างนี่ ก็จะกลายเป็นรูท3ยกกำลังสองลบอะไรครับลบ รูท2ยกกำลังสอง โอเคไหมครับงั้นข้างบนก็เหลือรูท3ลบรูท2ส่วนด้วย รูท square root เจอกำลังสองก็ตัดก็เหลือ3 square root รากที่2ตัดกับกำลังสองก็เหลือ2เห็นไหมครับงั้นข้างล่างเอาลบกันก็เหลือ1ใช่ไหม ข้างล่างลบกันก็เหลือ1เพราะฉะนั้นเอง1ก็คือ อะไรหารด้วย1ก็คือได้ตัวนั้นใช่ไหมครับก็คือ ก็ได้ค่าเท่ากับ อย่างนี้ ก็คือ1ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับก็คือส่วน1อย่างนี้ก็คือตอบ เนี่ย โอเคไหมเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างแรก นะครับทีนี้มาดูตัวอย่างที่2ว่า ตัวอย่างที่2ก็คล้ายๆกัน นะครับ ตัวอย่างที่2ก็คือ จงหา สังยุคของ อันนี้เอา อะไรดีเอา8ก็ได้8 บวก รูท2ก็ได้อ่ะแล้วก็ อะไรดี8ลบ รูท2อ่ะอย่างนี้ รูท3ก็เอารูท3รูท3ทีนี้โจทย์ข้อนี้ก็คือมันติดรากเห็นไหมครับมันติดรากอะไรครับมันติดรากทั้งข้างบนและข้างล่าง นะติดรากทั้งข้างบนและข้างล่างครูบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าให้เราโฟกัสแค่ตัวส่วนข้างล่างตัวนี้ นะครับเอาตัวส่วนตัวนี้มาคูณเท่านั้นเองส่วนตัวบนจะเป็นอะไรช่างมันนะครับก็เอาไว้เหมือนเดิม นะครับทีนี้เรามาดูวิธีทำ นะครับ solution นะครับวิธีทำ นั่นเองจาก square root 8บวก root 2ส่วน root 8ลบ root 3โอเคนะแล้วก็คูณตัว เครื่องหมายสังยุคใช่ไหมครับของตัวส่วน ก็จะได้เท่ากับ root 8คูณ root 3อ้าวไม่ใช่โทษที บวก root 3นะเครื่องหมายตรงข้ามเอาแค่ตัวส่วนนะครับ แล้วก็คูณตัวข้างบนด้วยนะครับ ก็คือตัวคูณตัวเศษด้วย นี้ โอเคไหมครับ ทีนี้เราก็เข้าสูตรเลยใช่ไหมเราก็เข้าสูตร ตัวสูตรคืออะไรครับ ตัวสูตรก็คือ ก็เอาข้างล่างใช่ไหม หน้าถูกไหมครับ หน้ากำลังสองก็เข้าสูตรเดียวกันเพราะว่าเครื่องหมายมันต่างกันไง เห็นไหมเครื่องหมาย บวกเครื่องหมายลบต่างกันแล้วก็เข้าสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองได้เลยนะครับก็คือหน้าก็คือรูท8ก็ รูท8ยกกำลังสองลบ รูท3ยกกำลังสองแต่อันนี้ตัวข้างบนนะครับตัวข้างบน เป็นรูท8บวก2คูณกับ รูท8บวก อะไรครับ บวกนี่ โอเคนะ มันเองมัน2ตัวไงมันมี2ตัว นะมี2ตัว อันนี้ครู ย้ายตรงนี้มานี่นะ ย้ายก้อนนี้นะ มาตรงนี้นะอธิบายตรงนี้ ทีนี้เรามาดู รูท8บวกรูท2คูณกับ รูท8บวก อ๋อนี่มันรูท3เนาะมันไม่เหมือนกัน อันนี้นะ รูท8บวกรูท2คูณกับ root 8บวก root 2 root 3นี้ ครับนั้นวิธีการก็คือ ให้เรียนอย่างนี้เอาตัว root 8เนี่ย กระจายเข้าไป2ตัว ก็คือเอา root 8คูณ root 8ก่อน นะครับ root 8คูณ root 8ก็ได้ root 8กำลัง2เพราะว่า2ตัวเหมือนกันไงก็คือเหมือนว่า root 8คูณ root 8ก็มี2ตัวมันก็เหมือนกับว่า root 8ยกกำลัง2นั่นเองโอเคนะครับ ต่อมา root 8คูณอะไรครับคูณ root 3นะอันนี้เป็นบวกนะบวก root 8คูณ root 3อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะเอามาอยู่ข้างใน square root เดียวกันได้เพราะว่ามันเป็นรากเดียวกัน นะครับอันนี้จบแล้ว ทีนี้ต่อมาเราก็กระจายตัวนี้บ้าง นี่ก็กระจาย root 2ไปหา root 8นะครับก็ได้เครื่องหมายบวกเพราะว่าบวกทั้งคู่ไง root 2ก็เป็นบวก root 8ก็เป็นบวกก็ได้บวกทั้งคู่ นะครับก็จะได้เป็น8คูณ root 2ไอ้8คูณ2 square root 8คูณ2นะครับจากนั้นก็เอา root 2คูณ root 3นะครับก็บวกทั้งคู่เหมือนกัน นะก็ได้2คูณ root 3แบบนี้ โอเคนะ ทีนี้พอได้ค่าตรงนี้ปุ๊บทีนี้เราก็เอามารวม นะครับมารวม ทีนี้ตัวนี้ square root เจออะไรครับเจอกำลังสองก็เหลือ8ตัวเดียว นะครับ ตัวนี้8 3ใช่ไหมมีตัวไหนรวมแรกบ้าง2นี่ ทีนี้เราก็มาดึงรากออกมาว่าดูว่ามันจะสามารถรวมได้ไหม นะครับ ทีนี้8 8เกิดจากอะไรครับ8ตัวนี้8ตัวนี้เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก4เห็นไหม ไม่ใช่เกิดจาก2คูณ4นะครับ2คูณ4คูณ3บวก ตัวนี้ก็เหมือนกัน2คูณ4คูณ2โอเคไหม2คูณ4คูณ2นะครับ แล้วก็ อะไรครับบวกกับ2คูณ3นะตัวนี้ นี่ครูยกขึ้นมานี่นะยกขึ้นมานี่ปุ๊บ ก็จะได้อะไร ทีนี้เราก็มาดู8บวก ตัวนี้ เห็นไหมครับ4ก็ถอดราก4ได้อะไรครับได้2ก็ดึงออกข้างนอก เห็นไหม2กับ3ถอดรากไม่ได้นะครับก็เอาคูณกันเลยก็คือ2 3เป็น6ก็นี่ โอเคไหม ทีนี้4เห็นไหมครับ4ถอดรากได้อะไรครับได้2 ถูกไหมก็2 2 2มี2เอามี2 2ตัว ดึงได้ตัวหนึ่งก็คือได้2ก็เอามาคูณข้างนอกแบบนี้นะครับ แล้วก็บวกด้วย square root 6เหมือนกันตัวนี้2คูณ3ได้6นะครับจากนั้นก็8บวก2 root 6บวกอันนี้คูณกัน2 2เป็น4บวก root 6โอเคไหมจากนั้นเราก็รวมตัวนี้4บวก8เพราะว่าเอาตัวที่คล้ายกัน เอาเอกนามคล้ายก็เป็น12นะครับ บวกกับตัวนี้แม้ที่เราเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือเอาตัวที่เป็นเอกนามคล้ายก็คือ2 root 6กับ root 6งั้นเลขที่อยู่ข้างหน้า root 6ตัวนี้ก็คือ1นะครับ เราก็เอา1บวกกับ2ได้3 root 6ก็เขียนเหมือนเดิม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับคำนวณมาแล้วก็คือได้ตัวนี้ โอเคไหมได้ตัวนี้งั้นครูก็เอามาเขียนนะครับ ก็จะกลายเป็น 12 บวก3 root 6ส่วนด้วย ตัวนี้ก็ root 2เจอ2ก็ตัด root 2เจอ2ก็ตัดนะครับ ตัวข้างล่างก็เหลือ5ใช่ไหมก็เป็น 12 บวก root 3ไอ้บวก3 root 6เหลือ5นะครับ แล้วอันนี้ก็ตอบ แล้วนี้ก็ตอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรียนก็ลองทำแบบฝึกหัดส่งดูเนาะ